แล้วก็ซึ่งในงานครั้งนี้นะคะซึ่งจะนำไปสู่การสร้างจิตสำนึกเนาะให้กับพี่น้องชนเผ่าอาข่าเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์เรียนรู้และสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชนเผ่า มาตั้งแต่โบราณรวมถึงการแสดงออกถึงนานาชาติพันธุ์ของพี่น้องตำบลแม่สลองใน ภายใต้ความร่วมมือของชุมชนนะคะหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ กล่าวได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะที่สามารถจุดประกายให้เกิดความรัก ความหวงแหนในวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาชนเผ่า และเกิดกระบวนการสร้างการเรียนรู้ในความหลากหลาย ของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีการร้อยเรียงกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ดิฉันขอส่งความปรารถนาดีนี้ในการจัดงานในครั้งนี้ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ และขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอแม่ฟ้าหลวง ท่านนายกอบต แม่สลองในนะคะรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ชุมชน ทุกชุมชน แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จนะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเปิดงานโล้ชิงช้าบ่อชงตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่บริเวณ งานเทศกาลโล้ชิงช้าในวันนี้ครับเราจะร่วมกันส่งใจ นะครับเปิดเทศกาลด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชนเผ่าอาข่าของเรานะครับโดยการตำข้าวปุกขนมในพิธีกรรมขนมนะครับของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับเราจะร่วมตำข้าวปุกด้วยกันนะครับโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านมนพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกลขอเสียงปรบมือบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญบนเวทีครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านชิดวันชินอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้